สวัสดีค่ะค่ะพบกับผอ.น้อยผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่านอำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลงทะเบียนผู้สูงอายุ การลงทะเบียนผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ส่งวันเดือนปีเกิดเข้ามาให้ดูให้ว่าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้แล้วหรือยังจะลงได้ในเดือนไหน ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนปีพศไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะก็มีอยู่ท่านหนึ่งท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่สาม เกิดวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์เก้านะคะลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ในเดือนไหนคะวันนี้ผอ.น้อยมีคำตอบให้เลยนะจ๊ะสำหรับท่านที่เกิดวันที่สามกันยายนสองห้าศูนย์เก้าท่านสามารถที่จะขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นท่านจะอายุห้าสิบเก้าปี ห้าสิบเก้าปีในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพื่อที่จะขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบท่านอายุครบหกสิบปีในเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะค่ะสามกันยายนสองห้าศูนย์เก้าลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือน ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะจ๊ะเพราะว่าผอ.น้อยเองไม่อยากให้เสียสิทธิ์แม้กระทั่งเดือนเดียวถ้าลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ ท่านอายุครบหกสิบปีบริบูรณ์ในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นต้นไปซึ่งเดือนตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าเป็นเดือนแรกของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเป็นไปตามระเบียบนะคะไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุที่ไหนไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นอบต.เทศบาลหรือสำนักงานเขตณภูมิลำเนาที่ท่านมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะจ๊ะเอกสารหลักฐานที่ท่านจะต้องนำไปบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านที่เป็นฉบับปัจจุบันหน้าสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารได้ทุกธนาคาร เลือกเอาธนาคารใดธนาคารหนึ่งบัญชีใดบัญชีหนึ่งที่มีการเคลื่อนไหว ต้องเป็นบัญชีที่มีการเคลื่อนไหวนะจ๊ะถึงคราวที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุกรมบัญชีกลางจะได้โอนเงินให้กับท่าน โอนเงินให้กับผู้มีสิทธิ์ได้สำเร็จค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา สาม กันยายน สองห้าศูนย์เก้า ลงทะเบียนผู้สูงอายุได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปไม่ควรให้เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท่านสะดวกช่วงไหน ท่านไปขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุแต่ไม่ควรให้เกินเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เพราะเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ก็คือจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามมาค่ะหรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะเป็นการลงทะเบียนผู้สูงอายุลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหน ปีพศไหนเป็นต้นไปนะจ๊ะ ใต้คอมเมนต์ส่งคำถามมาได้เลยทุกคำถามที่ส่งมาผอ.น้อยเองตอบทุกคำถามไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆกันนะคะ ค่ะสำหรับในคลิปนี้ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ